こぼれるのさ、覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット大事にしてた。
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เอยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนกางเกง แล้วก็สวัสดีคนที่อยากจะเป็นโอคาเงะทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผมซินครับผมจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Shinobi Life 2 นะฮะ โอ้ หายหน้าหายตากันไปนานเลยเนาะ ผมไปติด map อะไรมาวะ map อะไรนะ กูลืมแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เขาชื่อว่าลุงตู้นะฮะ วันนี้เขาจะมาเป็นกระสอบทรายให้ผมเอง โอเคนะครับ ก็ได้มีนะครับของใหม่เข้ามานะฮะ3ชิ้นด้วยกันนะครับ เราจะยัดในวิดีโอเดียวเลยนะฮะสำหรับ 3 ชิ้นนี้นะครับไอ้จริงไอ้ของ 3 ชิ้นนี้นะครับหรือว่าเกนไค3อันนี้เนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับมา 2 วันแล้วมั้งนะครับกูเพิ่งได้มาทำถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะเรามารีวิวเนตรแรกกันก่อนดีกว่านะครับเป็นเนตรใหม่นะฮะในไลน์นะครับหลายคนขนานนามมันว่าเป็นเนตรของโอบิโตะนั่นเองนะครับโอบิโตะก็เป็นเพื่อนของคาคาชินั่นเองโอบิโตะเนี่ยเป็นตระกูลอุจิวะโดยแท้จริงนะครับแล้วก็คนที่มอบเนตรวงแหวนให้กับคาคาชิด้วยนะครับนะนั่นแหละนะครับนั่นแหละตามนั้นเลยนะฮะแน่นอนว่าความสามารถของเนตรนี้นะฮะหลายคนน่าจะรู้กันนั่นก็คือคามุยนั่นเองนะครับไม่ใช่หมามุยนะถ้าหมามุยเนี่ยมันโดนแล้วมันคันนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับมีด้วยกัน3 skill นะฮะแต่ละ skill ใช้เท่าไหร่บ้างเนี่ยนะครับ skill แรกนะครับใช้ 12,000 จักระ cooldown 25 วินาทีนะฮะผมสามารถบังคับนี่เลยฮะลุงตู้ได้ด้วยนะครับ เผื่อ skill มันอยากดูไงว่าเราโดน warp อะไรที่ไหนยังไงนะฮะใช้ skill V เลยคามุย ขาละมุยตัว อุ้ย เอ้ยลุงตู้เอ้ยตอนนี้ผมโดนย้ายมาที่ไหนไม่รู้นะฮะ ลุงตู้บอกว่าเยี่ยมชมยมบาลมานะครับก็สถานที่ที่เราโดนเสกไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่คาคาชิกับโอบิโตะได้ไปต่อสู้กันนะครับในอนิเมะสักตอนหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหนนะครับน่าจะช่วงหลังๆแล้วแหละนะครับเนตรนี้จะเล่นกับพวกมิติต่างๆนะครับโลกคู่ขนานเนาะอาจจะไปแล้วครับจะอู้จะอู้โอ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 ้นะฮะแล้วเราก็ไม่สามารถวิ่งได้ด้วยนะอยู่ในนี้นะครับอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็หลุดออกมางั้นต่อไป skill B กันดีกว่านะครับ skill B นะฮะเฮ้ยยาฮ่า อุ้ยนะฮะอู้อู้มืดดำกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็น skill คล้ายๆอารมณ์เหมือนใบหรือว่าช็อตคู่ต่อสู้นั่นแหละนะครับนะไม่สามารถทำอะไรได้เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับ skill นี้นะครับเป็น skill control นะครับควบคุมคู่ต่อสู้นั่นเองนะฮะใช้ 15,000 จักระ cooldown 15 วินาทีนะ เอาแล้วปะแจ๊บปั๊บปั๊บอู้ไปแล้วนะฮะเหมือนว่าไปอีกมิติหนึ่งอีกแล้วแต่ว่าก็ยังวิ่งได้อยู่นะทุกคนนะประมาณนี้ต่อไปฮะ skill สุดท้าย skill N นะครับใช้ 25,000 จักระนะครับ cooldown 15 วินาที skill นี้ผมเรียกว่า skill อมตะแล้วกันนะ skill นี้จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยอมตะนะครับคนอื่นโจมตีเราไม่เข้าเราโจมตีเขาไม่ได้นะฮะเป็น skill ที่ AFK นะครับ skill AFK นะ skill เนี่ยกด N ฮะ นี่นะครับมันจะเปิดคามุยตลอดเวลานะแบบนี้นะครับนี่เราไม่สามารถไปต่อยเขาได้ด้วยนะผมกดคลิกแล้วนะทุกคนฟังเสียงดีๆไม่ได้นะครับนะกดคลิกแล้วไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลุงตู้ต่อยมาดูแล้วกันนะครับนะ เนี่ยกูเสกมินาโตะมาดิมินาโตะจัดการมันไม่ทำหาอะไรเลยนะฮะสุดยอดปะล่ะ นี่ ไม่ส่งผลต่อ damage นะไม่มี damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ซึ่งนะครับมันก็จะอมตะจนกว่า MD ของเราจะหมดนะฮะหรือว่า mana ของเราจะหมดนั่นเองนะครับแล้วก็กด N อีกทีนึงในการปิดโหมดนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะ เป็นไงต่อไปเรามาชาร์จจะกะเปิดเนตรกันดีกว่าชวงเข้าไปเรียบร้อยมาดูกันดิว่ามีท่าอะไรบ้างนะกดป้องกันกด C นะครับเฟี้ยวจะเป็นการนี่ฮะ warp ไปในคามุยของเราหรือว่ามิติของเรานั่นเองสำหรับการอยู่ในนี้นะฮะสามารถวิ่งไปไหนมาไหนได้แบบรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถรับ quest ได้ด้วยนะทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันสามารถรับ quest ได้โอ้โหเหมือนกู hack เลยนะอู้โคตรเร็วโคตรเร็วอะนะครับในโลกมิตินี้นะครับไม่มีใครสามารถเห็นเราได้นะฮะ นะครับโคตรเฟี้ยวนะฮะและเราก็สามารถกดป้องกันกด C เพื่อกลับมาอีกรอบนึงได้ นี่นะฮะเป็นไงลงตู้บอกกูงงมึงไปไหนมาเนี่ยมึงไปเที่ยวโลกยมบาลมันเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าลุงตู้จะเห็นเราหรือเปล่านะครับป้องกันซีแวบไปแล้วนะฮะเขาหายไปแล้ว มันหายไปไหนวะอ้าวฝนตกด้วยอ้าวจบละ กูอยู่ที่มึงนี่เองโง่น โง่นกูคือผีมึงรู้ปะเนี่ยกูว่าไปอยู่ด้านหลังมึง วุบอุ้ย ไขเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะโอเคมีขั้น2ด้วยว่ะทุกคนขั้น2จะเป็นอะไรอ๋อนะครับเป็นการเรียกซูซานโนโอออกมานี่เองนะครับเป็นร่างโครงกระดูกงอกง่อยนะสามารถใช้ skill ได้ปะเนี่ยใช้ skill ได้ฮะกดตัว Q นะป้องกันเซีย อุ้ย อุ้ยเอาหายเลย <laughs> ลุงตู้กูหายเลยเมื่อกี้เป็นการเรียกซูซานโอเวอร์ชันชุดเกราะออกมาเพื่อจะโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับนะเฮ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยเป็นร่างสีฟ้านะทุกคนนะชูแวบนี่นะครับใช้ขมุยนะฮะโอ้โห ว้าไปในมิติแล้วก็พามันกลับมาประมาณนี้นะครับ มีขั้น3ป่ะเฮ้ยมีขั้น3ด้วยว่ะ ขั้น3โอ้ขั้น3ก็จะเป็นเต็มตัวละอุ้ยแม่งจะกะคามุย <laughs> โคตรเท่มึงจะเท่เกินไปละนี่เป็นการเหวี่ยงได้ด้วยนะกดป้องกันซีดิ นี่ skill ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเอากูตายเลยเอา <laughs> ลุงตู้ตายเลย โอ้ใครฆ่าลุงตู้เนี่ยเหมือนจะไม่มีขั้น4นะทุกคนนะมีแค่นี่แหละฮะ skill ของโอบิโตะนะครับไปรีวิวในต่อไปกันผมขอข้ามมาที่ของอินุสุกะคิบะก่อนแล้วกันนะครับสำหรับของคิบะนะครับก็จะเป็นตระกูลที่ใช้หมานะครับนะเป็นสัดส่วนใหญ่ทุกคนใช้หมาหมดเลยนะครับ โอเคสามารถ skill จะเกี่ยวกับพายุนะครับแล้วก็ผมว่าเป็นตระกูลที่โกงมากๆเพราะว่า skill เขาเนี่ยจะล็อกเป้าคู่ต่อสู้ได้แบบเฟี้ยวมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ดู skill แรกกันก่อนกับ skill V นะครับ skill V นะฮะใช้ 16,500 จักระนะครับนะไปเลยมา นี่ฮะดูนะฮะโอ้ เหมือนแม่งทำความสะอาดรถนะท่ามึงเนี่ยนะครับเหมือนไปล้างรถเลยพายุโคตรโหดนะฮะ damage ครั้งละ 2,000 กว่า 2,000 รัวๆนะครับแม่งโกงเกินบางทีไอหมาน้อยนี่เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B นะ <laughs> ตายโหงเลย โคตรเฟี้ยวต่อไปท่า B ฮะ แฟบนี่ท่า B นะครับตอนนี้เราร่วมด้วยแล้วฮะนี่เนี่ย นี่ล้างถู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 แล้วกูก็ตกแบบแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ skill มันรุนแรงเกินฮะนะถ้าล้างรถกูแม่งแรงเกิน ตก map เลยชิบหาย ต่อไป skill N กันฮะทุกคนมาดูกันนะฮะอู้ skill N ก็จะเป็นพายุ2ลูกแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะนะตัว B เนี่ยมันจะเป็นลูกเดียวนะมันจะเป็น2คนรวมกันกลายเป็นลูกเดียวนะแต่ว่าถ้าเป็น skill N เนี่ยจะเป็นการแบบจะเป็น2บ้องนะฮะ2บ้อง <laughs> เรียกบ้องแม่งเลยแล้วกันต่อไปมาชาร์จจักรากันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ช่างแวบตุ้มนี่ฮะร่างนี้เราจะเป็นหมากับมันด้วยนะครับตอนนี้พลังหมาเข้าสิงนะครับนะเพิ่มชา 2003 ฮะเนจิสึ 2004 tail 2008 HP 2005 นะครับเฮ้ยมีว่ะเฮ้ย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  What the heck ป้องกัน C เป็นการเรียกหมาตัวใหญ่ออกมาทุกคนหมาโอ้ยหมาตัวใหญ่ออกอาละวาดเมื่อกี้เนี่ยแม่หมานะฮะไอ้นี่ลูกมันและลุงตู้กูตายไปรอบที่5,047,000แล้วฮะทุกคนตอนนี้ขอดูหมาแม่หมาอีกรอบได้ปะแม่งเท่จัดเลยว่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะฮะป้องกัน C นี่ฮะ วู้วู้ไถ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  damage ยังแรงลุงตู้กูตายอีกแล้ว นะฮะนี่แหละฮะคือตระกูลของอินุสกะคิบะนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นตระกูลของฮิดันนะครับฮิดันเนี่ยเป็นตัวละครจากฝั่งเสงอุสานะครับซึ่งข้อมูลที่ได้เนี่ยน้อยมากๆนะครับแต่ผมรู้แค่ว่าเขาเป็นสายสาบนะครับสาบอะไรแมลงสาบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นสายสาบโดยการใช้เลือดของมนุษย์นะฮะที่ต้องสาบนั่นเองโดย skill ส่วนมากจะไม่ได้เป็น skill ที่เอาไว้ต่อสู้นะทุกคน skill ของฮิดันเนี่ยส่วนมากจะเอาไว้เป็นแบบสาย stun นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบ stun คู่ต่อสู้อะไรแบบนี้นะฮะผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างมาดูที่ skill V กันก่อนนะครับเฮ้ยนี่นะฮะ นี่นะครับอารมณ์เหมือนคล้ายๆเป็น หมอผีปีศาจอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับข้ามมาที่ skill B เลยแล้วกัน skill B แฟบ skill B เป็นการ stun คู่ต่อสู้ฮะทำให้คู่ต่อสู้นั้นนิ่งเลยนะลุงตู้บอกกูนิ่งเลยต่อมาที่ skill N กันฮะแฟบเหมือนเดิม อุ้ยโดนเหมือนโดนเอาเลือดด้วยว่ะโดนเจียมไปทีนึงอ่ะคนน่าจะเล่นน้อยมากเลยสำหรับไอเกนไคอันนี้นะเพราะว่า skill V นี่กูยังไม่รู้เลยนะครับ โอเคกูรู้แล้วฮะ skill V น่าจะเป็นการแบบมอบเลือดให้ผู้อื่นปะเพราะว่าเมื่อกี้ลุงตู้ฟันผมเนี่ยนะครับลุงตู้ได้เลือดนะเป็นสาย support เองใครอยากเล่นสาย support ตัวนี้เลยแล้วกันมี skill charge ไหมโอเคนี่นะฮะว้าว หมอผีมาแล้ว หมอผีหรือหมีแพนด้านะเนี่ยเพิ่มชา 2004 เนจิสึ 2005 tail 2007 HP 2007 นะครับมาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรบ้างนะตัว Q มีไหม กระโดดถีบป้องกัน C นะครับอู้ว้าวอู้แทงแทง แทงรัวๆก็ประมาณนี้แล้วกันสลับ3เกนไคใหม่นะครับก็เฟี้ยวอยู่นะก็ได้อยู่แหละนะครับผมว่ายังไงใครชอบเกนไคไหนกันบ้างส่วนตัวแล้วผมชอบ อินุสกะคิบะมากเลยนะมันเฟี้ยวมากเลยนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้ไปละนะบ๊ายบายลุงตู้
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป